สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้ได้อะไรทานกันบ้างเอ่ยสำหรับพี่นาแล้วนะคะ เช้านี้พี่นาได้เอ่อแกงส้ม พริกแกงใต้นะคะ วันนี้พี่นาจะแกงส้มมะละกอนะคะ ใส่ปลาย่างนะคะ แต่ใช้พริกแกงใต้นัวๆเผ็ดๆแบบนี้เลยนะ ก็ผสมเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เป็นปลาย่างนะคะ พี่นาก็จะใส่ปลาย่างด้วยนะคะปลาย่างจากคุณยายน้องลูกแพรเนาะนำมาให้เนาะก็วันนี้ก็ได้ได้กินแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปสอยมะละกอกันเลยค่ะ นี่พี่นาก็สอยมะละกอมาฝาน แล้วก็ทำการต้มไว้แบบนี้นะคะ ต้มให้มันอ่อนๆหน่อยนะคะ เพราะว่า มะละกอค่อนข้างที่จะแข็งนะคะ ก็ต้มให้นัวๆแบบนี้ไปก่อนนะคะ พอมะละกอได้ที่พี่นาก็จะใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะทุกคน สำหรับ แกงส้มใต้พี่นาก็จะใส่มะขามอย่างนี้นะคะมะขามแล้วก็จะมีน้ำน้ำตาลมะพร้าวใส่ไปหน่อยนึงตัดหวานนิดนึงนะคะ ให้เพิ่มความนัวนะคะ นี่ทุกคนรวดเร็วทันใจค่ะ แกงแล้วค่ะพี่นาก็นำไปตั้งแบบนี้เลยนะคะ ตั้งไฟเตาฟืนเลยค่ะ แซ่บๆนัวๆแบบนี้เลยทุกคนปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ รอว่า ให้อ่าปลาย่างเขาซึมเข้าไปในเนื้อน้ำแกงหน่อยนึงนะคะ อร่อยมากๆค่ะสำหรับตัวพี่นาเองแล้วนะ ปกติก็จะแกงแกงส้มแบบบ้านๆเราใส่ปลาร้าโน่นนี่นั่นเนาะก็ไม่ค่อยได้แกงส้มพริกแกงใต้เท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็จัดเต็มเลยค่ะ ค่อนข้างเผ็ดหน่อยนะคะ เผ็ดๆแล้วก็ตัดหวานไปนิดนึงนะคะ แล้วก็มีเปรี้ยวๆแล้วก็เค็มๆนะคะ ก็นัวๆทุกคน ค่ะ ใครยังไม่ทานข้าวมาทานข้าวกับพี่นานะคะ ตักข้าวมาได้เลยค่ะ รอเลยค่ะ เดี๋ยวพี่นาก็จะทานไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ทำกับข้าวอะไรตามใจ ทุกคนไปเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าต้องต้องรอเวลาแกงส้มอ่ะ ก็เลยทำให้เขาทานกันไปก่อนเนาะ พี่นาก็มาแกงส้มทีหลังนะคะ ก็จะนานนิดนึงนะคะ กว่าจะไปสอยมะละกอมาทำโน่นนี่นั่นนะคะเนี่ยทุกคนมา มาค่ะ ทุกคนทานข้าวกับพี่นาค่ะ ตักแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยแล้วนี่นัวๆแซ่บๆเลยจ้า ปลาย่างอร่อยมากเลยค่ะ ปลาย่างเวลาเข้าแบบว่าน้ำแกงซึมเข้าไปในเนื้อนะหืมทุกคนอร่อยอร่อยค่ะ มาค่ะ สำหรับอ่าโขกโขกน้ำแกงพี่นาใช้ปลากระป๋องเนาะมันมันไวดีค่ะ ทุกคน ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ใช้ปลาเป็นตัวตัวเท่าไหร่นะคะ นี่แบบนี้เลยทุกคนมาค่ะนี่เนื้อเนื้อปลาเนาะ อันนี้เป็นเนื้อเขาบอกว่าเป็นเนื้อปลากดนะคะ เออกดจริงหรือเปล่าเอ่ย <laughs> กดก็กดค่ะ อร่อยค่ะทุกคนมาค่ะ ทานด้วยกันนะคะ